เจ็ดจุดเจ็ด ครับ ต้อนรับ FIFA Online สี่ นะครับ
เจนันเกมมิ่งซื้อขาย ไอ ดี เอ็ม ล้วน ไอ ดี ดอม ไอ ดี พร้อมเล่นราคาถูก รับดึงนักเตะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มี ไอ ดี อาร์ โอ วี และรับเติม eFootball Mobile ราคาถูกด้วยนะครับ สนใจติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้ที่ด้านล่างเลยครับผม
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ครับ เจ็ดจุดเจ็ด ครับ ต้อนรับ FIFA Online สี่ นะครับ หูตามกระแส Shopee Lazada ครับเขาแจกมาสองแพ็ค อย่าใช้คำว่าแจกครับ มันแพ็คละประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี่ยผมตีไปแปดร้อยแล้วกันสองแพ็คพันหก
ขอให้แตกล้านแตกล้านแต่รีบรีบเปิดเถอะ
ขอบคุณครับน้อง อ่ะเปิดแล้วเนี่ย เฮ้ย กูเปิดแล้วเพื่อน เออมึงเร่งอะไรอ่ะหนังหนาเฮ้ย อ่ะจัดไปอันนี้สองเดี๋ยวผมบอกก่อนนะ ผมจะเปิดหมดหกแพ็คนะ ไอ ดี นี้สองแพ็คและ ไอ ดี ไอ Max แพ็คหนึ่ง ไอ ดี ผมสามแพ็คเป็นหกนะครับ
พี่ทำไรครับ
เปิดแพ็คครับเพื่อน อ่าผมจัดเลยน้องชาย มันได้มาอย่างละใบนะครับ เงิน M จริงๆอ่ะไม่ต้องสนมากนะครับ เงิน M อ่าแพ็คละหมื่นเจ็ดไม่ต้องสนมากครับ เพราะว่าเราไม่ได้หวังคุ้มที่เงิน M เราหวังคุ้มที่การ์ดนะครับน้องชาย ตีไปแพ็คละแปดร้อยนะ เจ็ดจุดเจ็ด จัดไปครับน้อง จัดไปครับ สองใบเถา แค่แหละ เปิดเลยครับ สองใบเถา ฮะ ไปสอง เอาดี ซี เอ พี ป่ะ เอาดี เอาดีเพื่อน เอาดี เอาดี มึงเอาดีๆ กาลีน่า มึงเอาดีๆ มึงเอาดีๆ นี่ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะ พันแปดกูจะหมดแล้วนะ พันแปดกูจะหมดแล้ว
สามสิบบาทสุดท้ายและโชว์ฟันเหลืองให้ผมดูหน่อยครับพี่ชิ้น
ขอบคุณครับ เออไม่เหลือง ฟันเหลืองไม่มีฟันขาวอืมอะไรอ่ะ เอาดีๆ เพื่อน กาลีน่า น้องรัก ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะ น้องชาย อ่านี่ไปก่อนเลย นี่ไปก่อน เดี๋ยวเราไปลุ้น แอล เอ็น กัน เอาดีๆ ไฟมาก่อนนะ ได้ลุ้นหน่อย อี บี เอส โอ้โห เอาดีๆ เพื่อน ตรงนี้ยังกากเลย มึงไม่ต้องไปดูแบบไอ้ตรงที่กูบังไว้แล้วนะน้อง มันกากกว่า มันกากกว่าครับเพื่อน เอาดีๆ มึง เอาดีๆ พันแปดนะนรก คือพันแปดเหมือนให้กูซื้อคูปองเหรอเนี่ย อ่ะ น้อง ใบนี้มีแต่ปีดีๆ แต่ว่าแม่งบวกห้าถึงบวกแปดไง ก็ลุ้นกันเยอะนิดนึง แสนล้านกูพอใจอ่ะ แค่นั้นจริงอ่ะพันจริงๆพันหกอ่ะใช่ไหมสองแพ็คพันหกแสนล้านแม่งผมก็รู้สึกไม่คุ้มนะ เอาดีๆ เอาดีๆ เพื่อน เอาดีๆเอฟเอ
กูได้มากสุดบวกแปด หนึ่งหนึ่งห้าราคา สามพันห้าร้อย ไอ้นรก
มึงได้ สามพันห้าร้อย เอ็ม หรอ แพงสุด ไอ้เหี้ยใบสุดท้ายแล้ว เฮ้ย อ่ะไป เดี๋ยวได้ไปที่อื่นต่อ ไฟมา ไฟมา บี ที บี เออ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีก ไอ ดี หนึ่งแล้วกันครับทุกคน อ่าไม่เป็นไรเพื่อนมันพลังร้อยยี่สิบเอ็ด
แกรนบัตเดอร์อืม
กูยี่สิบสองเออไม่ไม่มึงเอาการ์ดกูก่อนตอนเนี้ยไป อี บี เอส
ก็เปิดให้ได้ดิ
เออมันไม่มีอันนี้ไม่มีมาดริด
เอาไม่ได้เลือกมาเล่นมา
โห มันไม่ไม่ไม่เรื่องมาดริดมันไม่มีแพ็คนี้ไม่มีอยู่แล้ว
เอาอันนี้แพ็กเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เอออ่ะไปใบที่สอง ไงล่ะ ไป เฮ้ยไฟโอเค อาเจน แอล บี ใครวะ อ่ะสองหมื่น M สองหมื่น M สองหมื่น M ตัวนี้ อ่าหมื่นสองใส่แว่นด้วยเยสนึกว่าเอ็ดการ์ดาวิด รู้จักนะ เยสเอ็ดการ์ดาวิด อ่ะไอพวกนี้ไม่ต้องลุ้นผมว่าเราไปลุ้นกันที่ใบ แอล เอ็น นี่ครับเดี๋ยวเราลุ้นไปที่
เออเออ
แอล เอ็น ดีกว่า นะครับเพื่อน โอ้โห ยู พี มารัวๆเลยวะคือแพ็คไหนที่แม่งมี ยู พี อ่ะ ยู พี จะออกแพ็คไหนที่มี อี เอ็ด อ่ะ อี เอ็ด แม่งมักจะออก อันนี้กูงงอ่ะเพื่อนรักเวบอกกดผมกดใบนี้มี เอส พี แอล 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 เอฟ เอ บี ที บี แอล เอ็น ปี ดี ดี ทั้งนั้นครับเพื่อน
คุณว่าปีไหน ปีดีจริงๆเหรอ
ผมขอแอล เอ็น ปี ดี ก็คือ แอล เอ็น
อืมผมว่า บี ที บี ว่ะ
แต่อ่ะมีคนบอก ปี ดี คือพนมยงค์เฮียเหรออ่ะไปเพื่อนรัก
อืม
รอดูคลิปหลุดกุมารอ้วนที่เขาใหญ่เลย
โอเคบี ที บี
อ่ะผมว่าผมเปิดเลยละกัน สามชุดเพื่อนโอเคนะสามชุดเต็มแม็ก สองพันสาม โอเคอ่ะผมเปิดไปก่อนหน้านี้สามชุดแล้วเนาะอันนี้อีกสามชุดผมว่ามันน่าจะวัดกันได้แล้วว่าเกลือหรือไม่เกลือ
ดีครับพี่ชายครับ
หวัดดีครับน้องชายพี่ อ่ะผมเปิดอย่างนี้ไปเลยละกันเดี๋ยวน้องพีทผมเปิดสามเลยนะทีละสามทีละสามเลยง่ายๆ อ่ะไปทีละสาม ง่ายๆครับน้องง่ายๆ เปิดเอาง่ายเปิดเอาง่ายอืมขาวจั๊วหน้าจีเอ้ยไฟโอเค ใครวะกองหน้าอีซัดเหรออีสัตใช่ไหมมีอีสัตอ่ะเยสโอ้โหพอเหอะ
อีสัตว์
พอเลย ตัวอื่นไม่ต้องดูเลยนะหลักพัน นะครับอีสัตอย่างเงี้ยหมื่นเอ็มเอง เหลืออีกเก้าใบอ่ะได้ไหมวะ อ่าไปเพื่อน อ่าไปสามสามใบ สามใบไปสามใบไป สามใบเถาเออ โอเค กะโหลกอ่ะสามใบไปโอ้เต็มเต็มเต็มเดี๋ยวขอเคลียร์แป๊บขอเคลียร์แป๊บอ่ะผมว่าเปิดต่อเลยดีกว่าคุณเว ผมกดทีละสามใบเลยนะ โหยเฮียนี่เกือบสามพันบาทกูกดกดกดปึ้งปังปึ้งปัง ไม่สนอะไรแล้วตอนเนี้ย โอ้โห
จะรั่ว
เว ผมว่าจบแล้วว่ะผมว่าจบละแพ็ค เจ็ดจุดเจ็ด จบจริงละนี่คือผมเปิดมาเนี่ยหกชุดนะ ถ้าเกิดแบบสามใบสุดท้ายนี้ไม่ได้ดีๆนะ
เป็นไงบ้าง
พวกมึงก็คิดกันละกันว่า เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ยมันคือ เจ็ดจุดเจ็ด ปกติเขาแจกโค้ดแจกเงินแจกนู่นแจกนี่ไม่หรอ
อืม อือฮึ
อันนี้เอาเงินกูไปแล้วเพื่อนเอาไป เจ็ดจุดเจ็ด อีกสามใบสุดท้าย โห เอฟ เอ โอเค โอเคครับ เจ็ดจุดเจ็ด